สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เต้าก็จะมาคุยเรื่อง เดิน เขาเรียกอะไรอ่ะการแต่งงานนะคะ เดินเรื่องการแต่งงานด้วยตัวเองนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ ถ้าเราอยากแต่งนะ ถ้าเราอยากแต่งเดินเรื่องเลยค่ะ รีบแต่ง <laughs> เต้าเป็นคนหนึ่งค่ะที่แบบว่าชอบทำอะไรด้วยตัวเองนะ แล้ว ถ้าเราทำด้วยตัวเองแล้วเรา รู้เยอะเนี่ย มันก็มีผลดีกับเราใช่นะคะ อยากให้เพื่อนๆลองทำด้วยตัวเองดูสักครั้งนะกล้าๆหน่อยแล้วก็ลองทำด้วยตัวเองนะคะ อือฮึ อันนี้เต้าจะพูดสำหรับคนที่ แต่งงานแล้วแล้วก็อยู่ที่เยอรมันนะคะ อยู่ที่ต่างประเทศอยู่ประเทศเยอรมันแล้วเคยแต่งงานกับชาวต่างชาติมาแล้ว และต้องการที่จะแต่งงานกับ ชาวต่างชาติอีก หรือว่าคนไทยอีกนั่นเองค่ะ แล้วแต่เลยนะคะ ก็คือ หลังจากหย่าอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณพอหลังหย่าไม่ต้องรอถึง1 ปีค่ะ แต่งได้เลยถ้าคุณอยากแต่งนะ ก็ ช่วงแยกกันอยู่ก็คือ1 ปีนะคะ แต่ว่า คุณต้องดูก่อนว่าถ้าคุณแต่งแล้วเนี่ยมันมี ประโยชน์อะไรกับคุณบ้างนะ โอเคค่ะ สำหรับแต้วก็คือได้รับเงินเป็นก้อนแล้วนะคะ คือการแต่งของแต้วเนี่ยก็ จะมีประโยชน์สำหรับแต้ว เพราะว่า บางคนถ้าเกิดเราหย่ากันมาแล้วเนี่ย คนที่ได้เงินเป็นรายเดือนนะคะ ถ้าแต่งงานใหม่มันจะไม่ดีไม่มีผลดีสำหรับคุณ เพราะว่าแฟนเก่าของคุณจะยกเลิกการ ค่าเลี้ยงดูให้คุณ เขาจะยกเลิกกันให้ค่าเลี้ยงดูให้คุณนะคะ นี่ก็คือถ้าเกิดคนแบบยังได้รายเดือนเรื่องค่าเลี้ยงดูนะ แต่สำหรับแต้วก็คือได้เงินเป็นก้อนสำหรับค่าเลี้ยงดูนะ แต้วก็แต่งงานใหม่ได้ไม่เป็นไร โอเคค่ะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าว่าการเดินเรื่องด้วยตัวเองน่ะ มันยากแค่ไหนนะคะ มันไม่ยากเลยอะค่ะ มัน ก็ แค่ว่าเราพอเราหย่าเสร็จปุ๊บใช่ไหม คือทางรัฐบาลไทยเขาขอมันจะมี list มาให้เรานะคะ ว่าเขาต้องการแผ่นกระดาษอะไรบ้าง อย่างแต้วเขาจะขอแบบว่าเปลี่ยนชื่อนามสกุลกลับ หมายถึงว่า อย่างเมื่อก่อนแต้วชื่อของแฟนแต้วเอาชื่อนามสกุลของแฟนนะคะ แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนจาก นามสกุลของแฟนเก่ามาเป็นชื่อเดิมของเรา นามสกุลชื่อเดิมของเรานะคะ แล้วเปลี่ยนได้เร็วไหมได้ค่ะ คุณแค่ไปที่ Rathaus นะคะ แล้วก็ไปบอกเขาว่าคุณอยากเปลี่ยนนามสกุลนะ แล้วเขาก็จะให้ list คุณมาเองว่าคุณต้องไปที่ไหนมั่ง ที่แต้วไปมีอยู่2ที่นะคะ แต่แต้วลืมไปแล้วว่าแต้วไปที่ไหนมั่งก็คือมันง่ายมากก็คือ2ที่คือมันใช้เวลาไม่ถึงอาทิตย์อะไม่ถึงอาทิตย์คุณได้แล้ว เปลี่ยนนามสกุลนะคะแล้วก็ หลังจากคุณเปลี่ยนนามสกุลเสร็จนะคะทางการไทยก็จะขอเกี่ยวกับ คือ แต้วเจอคนใหม่อะค่ะเร็วมากนะ พอแต้วหย่าปุ๊บก็แต้วก็เจอคนใหม่เลยนะคะ ถ้าใครอยากจะรู้เรื่องนี้นะคะก็แต้วก็พูดไปแล้วว่าในคลิปเก่านะแล้ว เรื่องที่แต้วหย่าทำไมแต้วถึงหย่านะคะก็ให้เพื่อนๆกลับไปดูที่ คลิปไฮไลท์คลิปของแต้วนะคะไฮไลท์1และ2และ3นะคะ แต้วอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆลองฟังดูมากเพราะว่ามันเกี่ยวกับว่าคุณมีแฟนนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดแฟนคุณทำร้ายคุณหรือว่าเขาเรียกอะไรไม่ดีกับคุณอะ มันจะมีประโยชน์สำหรับคุณมากลองฟังดูนะคะลองกลับไปที่ playlist แต้วแล้วลองไปฟังดูกันใหม่นะ โอเคกลับมาเรื่องการแต่ง อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็พอคุณได้เอกสารที่ทางการไทยต้องการแล้วเนี่ยคุณก็ไปยื่นเรื่องที่สถานทูตไทย ที่คุณอยู่นะคะ ก็อย่างแต้วเมื่อก่อนแต้วอยู่มิวนิกนะเดี๋ยวนี้เขามีสถานทูตแล้วที่มิวนิกแต้วก็ไปยื่นที่มิวนิกนะเมื่อก่อนมันจะมีแค่ที่แฟรงก์เฟิร์ตหรือว่าที่เบอร์ลินนะคะก็ เมื่อ3ปีที่แล้วนะแต้วก็ไปเมื่อ3ปีที่แล้วแต้วไปที่แฟรงก์เฟิร์ตนะตอนนี้มันมีที่มิวนิกแล้วเราก็ไม่ต้องเดินทางไปไกลแค่ไหนนะ เพราะค่ารถไฟก็แพง นะคะ ค่ะหลังจากที่ เดินทางไปที่แฟรงก์เฟิร์ตแล้วเนี่ยค่ะก็ให้เอกสารทั้งหมดของแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ย จะมีการรับรองของสถานทูตแฟรงก์เฟิร์ตอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ใช้เวลายื่นเรื่องไม่นานนะคะถ้าเกิดเอกสารคุณครบอ่ะ ก็คิดว่ามันจะมีเรื่องการผลการตรวจครรภ์ด้วยถ้าเกิดแบบว่าคุณเลิกยังไม่ถึงปีเงี้ย คุณเลิกพอคุณเลิกปุ๊บยังไม่ถึงปีเนี่ย ผลการตรวจครรภ์เขาขอด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่เพราะที่แฟรงก์เฟิร์ตเท่านั้นนะคะที่สถานทูตที่เยอรมันเท่านั้นที่เมืองไทยตอนที่คุณจะบินกลับไปที่เมืองไทยเพื่อไปให้อำเภอที่บ้านรับรองอ่ะเอกสารของคุณอ่ะ คุณก็ต้องมีที่ตรวจครรภ์ไม่เกินเท่าไหร่นะไม่เกิน1วัน นะ คือต้องไปถึงก็ไปถึงคือตรวจปุ๊บไปที่อำเภอเลยอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นแหละ แต่ส่วนมากเนี่ย ที่เยอรมันเนี่ยแต้วบอกตรงๆเลยว่ามันไม่มีปัญหานะคะ มันจะเป็นปัญหาที่เมืองไทย เพราะว่า เมืองไทยนี่ค่อนข้างจะล่าช้าอยู่ค่ะ แต้วก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ แล้วก็ กว่าเราจะได้เนี่ยก็ใช้เวลานานเหมือนกัน แต่ทางเยอรมันนี่ก็คือแบบปั๊บปั๊บปั๊บเลยอะไม่เร็วมากนะคะ แล้วก็เต้าหลังจากที่เต้าได้ ใบรับรองหมายถึงรับรองโสดนะคะ รับรองชื่อนามสกุลนะคะ ต้องมี ตาสแตมป์ของแฟรงก์เฟิร์ตด้วยนะคะ อือฮะแล้วก็สถานทูตไง ที่แบบ รับรองอ่ะคือรับรองแท้ๆของสถานทูตด้วยนะคะก๊อปปี้เตรียมไปเลยค่ะก๊อปปี้ถ้าเกิดเขาขอใบหนึ่งนะ คุณก๊อปปี้เอกสารไว้สัก4ใบนะคะเพื่อให้ความชัวร์นะคะ นั่นแหละ แล้วก็หลังจากนั้นเต้าก็บินไปเมืองไทยค่ะ แล้วก็ไปที่ สถานทูตที่เมืองไทยนะ ที่ นางเลิ้งนะคะ นางเลิ้งเพื่อให้เขารับรองเอกสารให้นะคะ อันนี้คุณก็ไปแต่เช้าหน่อยเลย ไปแต่เช้าไก่โฮเลยค่ะ เตรียมรอเลยค่ะ นะคะแล้วคุณจะได้เร็ว วันเดียวคุณได้แล้ว นะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปให้ที่อำเภอหนองหงรับรอง หนองหงที่คุณอยู่อ่ะแต่อยู่อำเภอหนองหงมาก่อน ก็ให้รับรองนะคะ พอรับรองอีกก็มายื่นสถานทูตเยอรมัน ตรงนี้ค่ะที่มันรอนานนะคะ คุณอาจจะใช้ตัวช่วยนะคะของ คนช่วยแปลเอกสารนะคะ สำหรับมีบริษัทหนึ่งที่เขาคือคุณรอไม่ไหวหรอกเพราะมันเป็นเดือน คุณไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นใช่ไหมคุณก็ต้องบินมาก่อนอย่างเงี้ย ก็ให้ทางเนี้ยเขาจัดการให้แล้วก็ส่งมาให้คุณ นะคะ แล้วคุณก็มาแต่งที่นี่ นะคะ บริษัทอะไรนี่เต้าจำไม่ได้แล้วนะเต้าอยากจะบอกชื่อบริษัทแต่ว่า บริษัทไทยอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วเขาทำงานดีมากนะคะ แล้วเขาก็ส่งมาให้คุณ ก็คือ เต้าใช้เวลาทั้งหมดสำหรับการเดินเอกสารนะ ไม่ถึง3 เดือน นะคะ คือมาหนักสุดก็คือต้องช่วงที่มารอสถานทูตอนุมัตินี่แหละ สถานทูตไทยนะคะ สถานทูตเยอรมันจากไทย รอการอนุมัตินี่ก็คือการ รอนานที่สุดนะคะ พอเราได้เอกสารอนุมัติแล้วเนี่ย มายื่นที่ เขาเรียกอะไร ที่อำเภอที่คุณอยู่นะคะ บอกเลยว่าคุณจะจดและแต่งงานที่ไหนนะคะอาจจะเป็นในเมืองคุณเลือกได้ค่ะว่าคุณจะแต่งงานที่อำเภอที่คุณอยู่ หรือว่าจะแต่งตรงนู้นแต่งตรงนี้คุณเลือกได้นะคะ แต่คุณต้องไปติดต่อนายอำเภอที่จัดการแต่งงานให้คุณเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าโอเค ฉันอยู่อำเภอนี้ฉันต้องแต่งอำเภอนี้ไม่ใช่ค่ะ มันไม่เหมือนเมืองไทย คุณอยากจะแต่ง ที่ไหนก็ได้แล้วแต่คุณนะคะ คุณอาจจะเลือกไม่เข้าโบสถ์ก็ได้นะคะ แต่คุณก็ต้องปรึกษากับแฟนด้วยว่าคุณไม่อยากเข้าโบสถ์นะ สำหรับการประสบการณ์แต้วแต่งมา2คนแต้วไม่เคยเข้าโบสถ์ค่ะ เพราะว่าแฟน เก่าและแฟนใหม่ไม่ได้นับถือศาสนานะคะ ไม่ได้เป็นคนนับถือศาสนาขนาดนั้นแต้วก็เลยไม่ได้เข้าโบสถ์นะ สำหรับใครที่เข้าโบสถ์ ก็มาคุยปรึกษากันได้ค่ะ เพราะว่าแต้วก็อยากจะรู้เหมือนกัน เพราะชีวิตนี้ไม่เคยแต่งงานแล้วเข้าโบสถ์เลยนะคะ ก็อยากจะมีโมเมนต์นะคะ แต่ว่ามันไม่มี แต่ก็คือโชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือแต้วไม่ใช่คนเคร่งศาสนาไง แล้วพอได้แฟนแบบไม่เคร่งศาสนาด้วยมันก็โอเค relax ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ถึงเวลาแล้ว <laughs> เราจะมาคุยกันคลิปหน้านะคะ เรื่องแม่ย่านะคะ แม่ย่าที่แม่ย่าในเยอรมันนะ ว่าเขา จะเหมือนเมืองไทยไหมนะแม่ย่ากับลูกสะใภ้นะคะ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับแม่ย่าลูกสะใภ้อันนี้เต้าก็จะมาเล่าให้ฟังว่า มันดีไหมหรือไม่ดีหรือเหมือนคนไทยหรือเปล่านะถ้าใครอยากรู้นะคะอย่าลืมกดติดตามช่วงต่อไปค่ะเจอกันกับแต้วน้อยกับแม่ย่านั่นเองแม่ย่าแฟนฝรั่งนะคะ โอเคค่ะขอบคุณที่รับชมแล้วก็เจอกันคลิปหน้ากับแม่ย่า <laughs> แม่ย่าแม่ยายใช่สิแม่ย่าเนาะ ถ้าต้องทำไม่ผิดแม่ย่าแม่ย่าแหละถ้าแม่ยายจะเป็นผู้ชายนะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้า รักนะจุ๊บจุ๊บขอบคุณที่ติดตาม